ดีก่อนดี เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เห็นหน้านักเลงใส่เขา เห็นหน้านักเลงใส่เปล่าเนาะ
เอาเอาเอวมาเอวมาเอวเอวเอาเอาเอวดิเอวเอวเอวเอา
เอา
เอา
เห็นยังล่ะ เห็นยัง ไหนรถข้าวหลามรถข้าวหลามจอดรออยู่ค่ะ
เอาลุกขึ้นมา ไปซื้อข้าวหลามมา มา อย่าบอก
เอามาซื้อข้าวหลามมาซื้อข้าวหลาม
มา บน
สวัสดีค่ะแม่นัท
มาบนมากลับมาบน
ปกติได้
บน ซื้อข้าวหลาม
โอ้ย เฝ้าแท้
ไปไว้
เรียกกันได้ลูก
เอาให้แม่ค้าได้ตังค์แม่ค้าบน เอาไปเอาข้าวหลามหน่อยเอาบนสูง
ซื้อเลยให้อีกฮะ100 คะแนนขอบพระคุณแม่นัทค่ะ
เอาให้เลย
เอาเท่าไหร่คะเนี่ยโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อน
บอกก่อน
ยังไม่ได้ปอกเลยเป่าอย่ารีบบอกให้
ไหนยักษ์ให้ข้างนี่มานี่
เดี๋ยวปอกให้กิน
ยังไม่ได้ปอกเลย
เอาอันนั้นแถมไปเลยให้น้องก็อีกนะคะ
บ้างเท่าไหร่เนี่ย
ตามบางร้อย
สามบางร้อย
แถมบางนึงเราสั่ง200
อันนี้200
เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้เพิ่นก่อนบน บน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 เบนจะพึ่งเบนทั้งคุณ
พี่
มานี่ลูกมานี่
มาบน
มาพี่บอก
บนบน
นี่แหละ
ให้แม่ค่ะให้แม่ค่ะ
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณก่อนขอบคุณขอบคุณก่อน
โอ้เก่งนะโอ้ย
ปอกปอกปอก
เก่ง